สวัสดีค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะก็คือเรียนเรื่องกฎของโอห์มนะคะ เราก็ต้องศึกษาเรื่องกฎของโอห์มแล้วก็คำนวณหาค่ากระแสแรงดันค่าความต้านทานนะ หาค่ากำลังไฟฟ้า หาค่าพลังงานไฟฟ้าให้ได้นะคะอ่ะดู เขาบอกว่ากฎของโอห์มเนี่ยมาจากนายจอร์จไซมอนโอห์มนะคะ เป็นผู้คิดค้นนะทฤษฎีกฎของโอห์มนะคะ โดยมี E นะคะก็คือแรงดันไฟฟ้า <coughs> มีหน่วยเป็นโวลต์ V นะคะ กระแส I มีหน่วยเป็นแอมแปร์ก็คือตัว A นะคะ ค่าความต้านทานก็คือ R นะคะ มีหน่วยเป็นโอห์มนะคะ อันนี้ก็คือบอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะนะ E แรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็นโวลต์ V กระแสไฟฟ้านะมีหน่วยเป็นแอมแปร์ A นะค่าความต้านทานมีหน่วยเป็นโอห์มอันนี้คือสัญลักษณ์ของโอห์มนะคะอ่ะทีนี้ถ้าครูจะบอกสูตรไปมันก็จะเป็นการท่องเนาะเอาเป็นความเข้าใจละกันนะคะก็คือถ้าเราต้องการหาค่าอะไรเช่นถ้าต้องการหาค่าแรงดันไฟฟ้าก็คือ E หนูลองเอามือมาปิดที่ตัว E นะคะก็จะเหลือ I R ซึ่งอยู่ข้างล่างถ้าการอยู่ข้างล่างด้วยกันหรืออยู่ข้างๆกันแบบนี้เขาเรียกว่าการคูณกันแต่ถ้าอยู่ข้างบนกับข้างล่างอันนี้ก็คือการหารนะการหารนะอ่ะลองดูนะคะถ้าต้องการหาค่าแรงดันไฟฟ้านะเอามือปิดที่ปิดที่ E นะมือปิดที่ E E จะเท่ากับอะไรอยู่ข้างล่างนะเอามือปิดที่ E ก็จะเหลือ I คูณกับ R นะ E เท่ากับนะ I คูณคูณ R ไม่ต้องเขียนคูณก็ได้เนาะรู้เนาะว่าเป็นการคูณนะอ่ะทีนี้ <coughs> ถ้าหา I ถ้าหากระแสเอามือปิดที่ I นะเท่ากับ E หารนะ E หาร R นะก็คือได้อีกสูตรหนึ่งก็คือ I เท่ากับ E หาร R อุ้ยเลยไปหน่อย ถ้าหา R เอามือปิดที่ R นะ นะทำไปด้วยด้วยกันนะ เอามือปิดด้วยกันนะ มันจะเห็นภาพ เท่ากับ E หาร I นะ R เท่ากับ E หาร I นะคะ อ่า ก็จะได้สามสูตรนี้ออกมานะคะ สามสูตรนี้ออกมา นะ ก็ไม่ต้องจำนะ แต่ให้รู้ว่าสามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้ แล้วเอามือปิดอย่างนี้ อ่า แล้วมันเป็นการคูณกันหรือการหารกัน มันก็จะได้สามสูตรออกมานะคะ อ่า ดูตัวอย่างแรก เขาบอกว่าจงคำนวณหาค่ากระแสนะ ค่ากระแสนะ กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้าคืออะไร I เมื่อแรงดันเท่ากับ สิบห้า โวลต์ แรงดันก็คืออะไร E นะ E สิบห้า โวลต์ ค่าความต้านทานเท่ากับ ห้า โอห์ม ก็คือ R R เท่ากับ ห้า โอห์ม หรือเขียนเป็นวงจรก็จะได้แบบนี้นะ E เท่ากับ สิบห้า โวลต์ R เท่ากับ ห้า หาอะไร หากระแส หากระแสว่าเท่ากับเท่าไหร่ ถูกไหมอ่ะ สูตรของสามเหลี่ยมนะ หากระแสนะ หากระแส อันนี้สามเหลี่ยมใช่ไหมอ่า ข้างบนเป็น E E อันนี้ I อันนี้ R หาค่าอะไร หาค่ากระแส ค่า I เอามือปิดที่ I เท่ากับ E หาร E หาร R นี่ไง I เท่ากับ E หาร R ตรงนี้มันเลื่อนนะ จริงๆต้องอยู่ตรงนี้ E หาร R แบบนี้ นะ อันนี้มันเลื่อนไปหน่อย อ่ะ E E คือเท่าไหร่ <coughs> แทนค่ามา E คือเท่าไหร่ จดให้มา E คือสิบห้า ใส่ค่าไป R คือเท่าไหร่ R คือห้า ห้าโอห์มนะ ลืมหน่วย ห้าโอห์ม R คือห้าโอห์มนะ ก็มาใส่ตรงนี้ ห้าตัวนี้มันเลื่อนนะลูก มันต้องมาอยู่ตรงนี้ อ่า ก็ตรรกะง่ายๆ หารกันง่ายๆเลย ห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบ ห้าสาม สิบห้า นะ ได้สาม กระแสไฟฟ้า นะ ได้สามแอมแปร์นะ นี่คือคำตอบนะคะ ข้อต่อมา ข้อที่สอง คำนวณหาค่าแรงดัน คำนวณหาค่าแรงดัน หาค่าแรงดันก็คือหา E นะ E เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเขียนในวงจรตรงนี้ E เท่ากับเท่าไหร่ นะ เมื่อกระแสไหลผ่านวงจร สอง แอมแปร์ I I เนี่ยที่ไหลผ่านเนี่ย สอง แอมแปร์นะ ที่โจทย์มา ซึ่งไหลผ่านตัวต้านทานขนาด ห้า โอห์ม R ห้า โอห์ม นี่ก็คือจดให้มาแบบนี้นะ หาค่าอ่ะสามเหลี่ยมวาดขึ้นมาให้เห็นภาพให้เห็นภาพ มันจะได้คุ้นชิน แล้วมันจะได้เป็นอัตโนมัติ E I นะ R นะ เอามือปิด E เท่ากับ I คูณ R นี่ไง E เท่ากับ I คูณ R นะ I สองแอมแปร์แทนค่ามาซะ I สองแอมแปร์ R ห้าโอห์ม ห้าคูณสองได้สิบนะ ตอบสิบโวลต์ E เท่ากับสิบโวลต์นั่นเองนะคะ ข้อต่อมา ข้อที่สามนะ ข้อที่สามตรงนี้เปลี่ยนเป็นเลขสามเนาะ อ่ะ ให้หาค่าความต้านทาน R ให้หาค่า R เท่ากับเท่าไหร่ เอามาเขียนในวงจร เมื่อมีกระแส I ไหลผ่าน สองจุดห้า แอมแปร์นะ แรงจ่ายไฟเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์นะ กระแสอยู่นี่ สองจุดห้า แอมแปร์ แรงจ่ายอยู่นี่ ยี่สิบ โวลต์นะ สามเหลี่ยมตั้ง ปึ๊ช สามเหลี่ยมตั้งมา E ปึ๊ด I E เท่ากับ I คูณ R อ่ะ หาค่าอะไรนะ หาค่า R ใช่ไหม เอามือปิดที่ R เท่ากับ E หาร I นะ I ตัวนี้ผิดนะ มาอยู่ตรงนี้ E หาร I นะ อันนี้คือสูตร R เท่ากับ E หาร I นะ E เท่ากับเท่าไหร่ E เท่ากับ ยี่สิบ แทนค่า E เท่ากับ ยี่สิบ I เท่ากับ สองจุดห้า แอมแปร์นะ I เท่ากับ สองจุดห้า แอมแปร์อ่ะ หารกันก็จะได้เท่าไหร่ แปด โอห์ม เพราะฉะนั้น R นะ เท่ากับ แปด โอห์ม นะ ข้อต่อมา อ้าว ไม่มีแล้ว อ้าว ค่ากำลังไฟฟ้า ค่ากำลังไฟฟ้านะ ก็คือ electrical power นะ ให้จำคำว่า power power ก็คือกำลังนะ ก็จำตัว P ไว้นะ นะกำลังไฟฟ้านะ ก็คือ P มีหน่วยเป็นวัตต์ W นะ หมายถึงอัตราการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแปลงพลังงานจากรูปหนึ่งไปไปเป็นอีกรูปหนึ่งนั่นเองนะ ทีนี้สูตรของมันก็คือ P เท่ากับ E คูณ I นะ P กำลังเท่ากับ E แรงดันคูณ I ก็คือคูณกระแสนะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า E ตรงเนี้ย เนี่ย E ตรงเนี้ย กดสามเหลี่ยมเนี่ย กดสามเหลี่ยม เอาสามเหลี่ยมขึ้นมา E เท่ากับอะไร เอามือปิด E เท่ากับ I คูณอะไร I คูณ R ใช่ไหม เนี่ย เท่ากับ I คูณ R I ตัวนี้เอามาตั้งไว้ที่เดิม เอามาตั้งไว้ที่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย จากบรรทัดนี้ก็คือ P ใช่ไหม P เท่ากับ P เท่ากับ I คูณ R ก็คือมาจาก E ตัวนี้ แล้วก็คูณกับ I อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ใช่ไหมเออดึงลงมาเฉยๆนะ ก็จะมาเป็นบรรทัดนี้ จากบรรทัดนี้มาเป็นบรรทัดนี้นะ I มีกี่ตัว I มีสองตัวเท่ากับ I ยกกำลังสองนะ I มีสองตัวเท่ากับ I ยกกำลังสองนะ R ก็เอา R ดึงเอาไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะได้ P อีกสูตรหนึ่งก็คือ P เท่ากับ I ยกกำลังสอง R อีกหนึ่งสูตร อันนี้การหา P สูตรที่หนึ่งนะ อันนี้การหา P สูตรที่สองนะ อ่ะ ทีนี้อ่าเมื่อกี้ใช่ไหม P อืม เมื่อกี้บอก P เท่ากับ อ่า P เท่ากับ E หาร A E คูณ I เนาะ เมื่อกี้ P เท่ากับ E คูณ I นะ อ่ะ ทีนี้ E E ตัวแรกเนี่ยอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ I ตัวเนี้ยนะ กดสามเหลี่ยม I เอามือปิด I เท่ากับอะไร เอามือปิด I เท่ากับ E อะไร E หาร R ถูกปะเนี่ย อันนี้ I เนี่ย เท่ากับ E E หารอะไร E หาร R ถูกปะอ่ะ อ่ะ บรรทัดนี้ก็คือบรรทัดนี้นะ ทีนี้มาดูว่ามี E กี่ตัว มี E สองตัว เพราะฉะนั้น P นะ R ตัวนี้ผิดนะ R ตัวนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น P เท่ากับอะไร P เท่ากับ E ยกกำลังสองใช่ไหม เพราะมี E สองตัวใช่ไหม หาร R นะ อันนี้คือสูตรที่สามในการหาค่าอะไร ในการหาค่า P นะคะ ในการหาค่า P นะ อ่ะ มาดูเรื่องการแปลงหน่วย ถามว่าทำไมต้องแปลงหน่วย เราต้องแปลงหน่วยเพื่อที่จะตอบโจทย์ของยูนิตนะคะ ตอบโจทย์ของเรื่องยูนิตในการคิดค่าไฟฟ้าที่บ้านเรานะ อ่ะ แล้วก็เรื่องการแปลงหน่วยเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้อีกหลายๆอย่างที่ไม่ใช่เรื่องค่าไฟก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ดู วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์เท่ากับ กี่กิโลวัตต์ใช่ไหมเราทำจากวัตต์ธรรมดาใช่ปะจำนวนเต็มใส่จุดทศนิยมได้หลังหลังจำนวนเต็มใช่ไหมเลื่อนมาสาม หนึ่ง สอง สามนะ ใส่จุดตรงนี้ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ หรือหนึ่งเฉยๆนะสิบยกกำลังสามเนี่ย สิบยกกำลังสามเนี่ย ก็คือค่ากิโล นะค่ากิโลเพราะฉะนั้นตอบหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์กิโล นะ หนึ่งจุดศูนย์ กิโลนะหรือหนึ่ง หนึ่งกิโลวัตต์ก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ อันนี้ล่ะใส่จุดหลังจำนวนเต็มก่อนนะเลื่อนมากี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเลื่อนมาหกครั้งใส่จุด ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ นะ หนึ่งจุดศูนย์ สิบ ยกกำลังหก นะสิบยกกำลังหก หกนะเลขหกเลขหก สิบยกกำลังหกก็คือค่าเมกะก็คือได้หนึ่งเมกะนั่นเอง นะแต่ทีนี้ดูข้อนี้ข้อนี้เขาแปลงจากกิโลวัตต์แปลงจากกิโลก็คือสิบยกกำลังอะไร สิบยกกำลังสาม ทำให้เป็นสิบยกกำลังเท่าไหร่เนี่ยสิบยกกำลังหก ใช่ไหม สิบยกกำลังหก มันไม่ค่อยนี่นะ มันมีระยะห่างอยู่สามถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลื่อนไปกี่ครั้งสามครั้งนับหนึ่ง สอง สามนะใส่จุดตรงนี้ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งเมกะวัตต์ นะหนึ่งเมกะวัตต์ นะอันนี้เจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์เท่ากับหนึ่งแรงม้าก็คือ เอช พี นะคะ อ่ะ ค่าพลังงานไฟฟ้า energy energy แปลว่าพลังนะพลังงานนะ electrical ก็คือไฟฟ้าอยู่แล้ว energy แปลว่าพลังงาน นะ ก็คือหมายถึงกำลังไฟฟ้าที่ถูกนำไปใช้ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งของปริมาณไฟฟ้าทั้งหมด นะคะ คือผลคูณของ กำลังไฟฟ้า กับระยะเวลา ผลคูณ มันก็คือนี่ไงคูณ ของกำลังไฟฟ้าก็คือ P กับ ระยะเวลาก็คือ T เนี่ย อันนี้ก็คือสูตรของมัน W นะ W เท่ากับ P คูณ T W ก็คือพลังงานไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ต่อวินาที นะ P คือกำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์แล้วก็ T คือ time เวลานะคะมีหน่วยเป็นวินาที นะ อ่ะ แปลงหน่วย เรื่องหน่วยเนี่ย วัตต์ต่อวินาทีหมายถึงอะไร วัตต์ต่อวินาที วัตต์ต่อ cycle cycle ก็คือวินาที ก็คือพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากกำลังไฟฟ้าหนึ่งวัตต์ในเวลาหนึ่งวินาที หรือมีพลังงานไฟฟ้าเรียกว่าหนึ่งจูล นะ สองวัตต์ต่อชั่วโมง ชั่วโมงก็คือ hour นะ hour คือพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากกำลังไฟฟ้าหนึ่งวัตต์ในเวลาหนึ่งชั่วโมง ไอ้หนึ่งชั่วโมงนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะลูกหนึ่งชั่วโมง อ่ะ สาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะ ก็คือพลังงานที่เกิดจากกำลังไฟฟ้า หนึ่งพัน วัตต์ เพราะว่ากิโลก็คือสิบยกกำลังสามใช่ไหมต้องมีศูนย์ทั้งหมดสามตัว นะ ก็คือ หนึ่งพัน วัตต์ในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะหนึ่ง hour นะ หรือเรียกว่าหนึ่งหน่วยหรือหนึ่ง unit ที่เขาแปลงมาเป็น unit อะเพื่อที่จะเป็นค่าไฟ เพราะว่าค่าไฟบ้านเราเขานับเป็น unit ใช่ไหม ค่าไฟ unit ละสี่บาทห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเขานับเป็น unit เราต้องแปลงมาให้อยู่ในรูปของ unit ก่อน เช่น ข้อตัวอย่างนี้เขาบอกว่าบ้านหลังหนึ่งใช้หลอดไฟฟ้าขนาดหกสิบวัตต์ หกสิบวัตต์นี้คือค่า ค่าอะไร ค่า P เนาะ ค่า P จำนวนห้าหลอดนะ อ่า เดี๋ยวเอาห้า หกสิบวัตต์มาคูณกับห้านะ ใช้เวลา ใช้งานวันละหกชั่วโมงนะ ก็คืออันนี้คือค่า T นะ จะชำระค่าไฟวันละเท่าไหร่ unit ละสามบาท นะ ต้องหา W ก่อนนะ W เท่ากับ P คูณ T P ในที่นี้ก็คือหกสิบวัตต์ ถูกปะ คูณกับห้าหลอดด้วยนะ เออ อย่าลืมคูณห้าหลอด แล้วก็คูณ T T ก็คือ time เวลา อันนี้ P ก็คือ หกสิบวัตต์คูณห้าหลอดนะ อ่ะ ก็เอามาคูณกัน เอาในทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน แล้วถึงเอามาคูณ แต่ที่ได้มา หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย มันเป็นหน่วยวัตต์ต่ออะไร วัตต์ต่อชั่วโมง นะ เราต้องทำให้เป็นกิโลวัตต์โดยการเลื่อนจุดกี่ครั้ง กิโลก็คือสิบยกกำลังสามใช่ไหม ใส่จุดตรงนี้ก่อนหลังจำนวนเต็ม แล้วก็เลื่อนไปสามครั้งนับหนึ่ง สอง สาม ใส่จุดตรงนี้ เพราะฉะนั้นได้ หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง หรือ หนึ่งจุดแปด unit นะ หนึ่งจุดแปด unit แล้วเขาบอก unit ละกี่บาท unit ละสามบาท ใช่ไหม unit ละสามบาท ก็ หนึ่งจุดแปด unit คูณสามเข้าไปก็จะได้ ห้าจุดสี่ สี่สิบ สตางค์อ่ะ ห้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อกี่วัน หนึ่งวัน แต่ถ้าเขาถามว่า อ่า หนึ่งเดือนน่ะเท่าไหร่ คุณก็ต้องคูณอะไรเข้าไป คูณสามสิบ วันเข้าไปใช่ไหม ถึงจะได้คำตอบต่อหนึ่งเดือนถูกไหม เออ นะ อ่ะ ข้อต่อมา บ้านหลังหนึ่งใช้หม้อ เอ่อ บ้านหลังหนึ่งใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าดังนี้ หนึ่ง หม้อหุงข้าวขนาด หกสิบ วัตต์ อ่า หกสิบ วัตต์ก็คือค่า P ถูกปะ ค่า P แถวเนี้ยทั้งแถวเลยคือค่า P อันนี้คือค่า T นะ แต่ว่า เอ๊ะ ทำไมตรงนี้เป็นนาที เราต้องแปลงจากนาทีให้เป็นชั่วโมง นะ ก็คือได้ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง ชั่วโมง มอม้า ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง นะ ไอ้ ศูนย์จุดห้า ชั่วโมง ก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเอง นะ ตู้เย็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรทัศน์ ทีวี หนึ่งร้อย วัตต์ อ่า วันละ หก ชั่วโมง เตารีด หนึ่งพัน วัตต์ นะ วันละ หนึ่ง ชั่วโมง พัดลม เจ็ดสิบ วัตต์ วันละ สี่ ชั่วโมง นะ ภายใน หนึ่ง เดือน อันนี้เขาถาม หนึ่ง เดือนนะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคูณ สามสิบ เข้าไปด้วยนะ บ้านหลังนี้ชำระค่าไฟฟ้าเท่าไหร่ คิดยูนิตละ สอง บาท อ่ะ ลองดู W เท่ากับ P คูณ T นะ P คูณ T P ก็คือ หกสิบ วัตต์ คูณด้วย T ก็คือ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหม อันนี้คือหม้อหุงข้าว บวกตู้เย็น หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ คูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บวกโทรทัศน์สี หนึ่งร้อย วัตต์ คูณอะไร หก ชั่วโมง บวกเตารีด หนึ่งพัน วัตต์ คูณด้วย หนึ่ง ชั่วโมง บวก อ่า พัดลม เจ็ดสิบ วัตต์ คูณด้วย สี่ ชั่วโมง นะ ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อน เอา หกสิบ คูณ ศูนย์จุดห้า ได้ สามสิบ นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบสี่ ได้ สามพันหกร้อย หนึ่งร้อย คูณ หก ได้ หกร้อย หนึ่งพัน คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่งพัน เจ็ดสิบ คูณ สี่ ได้ สองร้อยแปดสิบ นะ แล้วก็มาบวกกัน นะ บวกกันไม่ยาก บวกกันแล้วได้ ห้าพันห้าร้อยสิบ หน่วยเป็นวัตต์ต่อชั่วโมง นะ หน่วยเป็นวัตต์ต่อชั่วโมง ทำจากวัตต์ ให้เป็นกิโลวัตต์ นะ โดยใส่จุดหลังจำนวนเต็ม แล้วเลื่อนทศนิยมกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ครั้ง นะ ใส่จุดตรงนี้ได้ ห้าจุดห้าหนึ่ง ศูนย์ตรงนี้ไม่นับ นะ ห้าจุดห้าหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นะ ก็จะได้ ห้าจุดห้าหนึ่ง ยูนิต แต่เขาไม่ได้ถามว่าต่อวันถูกไหม อันนี้มัน ห้าจุดห้าหนึ่ง ยูนิตต่อวัน เขาถามเป็นต่ออะไร ต่อเดือน เพราะฉะนั้นต้องคูณอะไร คูณ สามสิบ นะ เพราะฉะนั้นจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสาม ยูนิต นะ จบไหม ไม่จบ ยูนิตละกี่บาท ยูนิตละ สอง บาท ก็เอา หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสาม ยูนิต คูณด้วย สอง บาทเข้าไป ก็จะได้ สามร้อยสามสิบจุดหก บาท นะคะ อ่ะ เดี๋ยวแบบทดสอบนี้นะคะ ไปโหลดในงานเนาะ วันนี้ก็ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ